ห้องพระราชวังแวร์ซายหรือไง งบกุญแจรัฐสภา สนนราคาดอกละ หนึ่งหมื่น บาท บรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้นะคะ พลเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ว่าใช้งบประมาณไม่เหมาะสม บรรยากาศการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ได้อภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมว่า ล้มเหลวในการบริหารจัดการงบประมาณ ใช้งบไปกับการทหาร แทนที่จะนำเงินไปใช้กับเรื่องหลัก อย่างเรื่องของปากท้องและสุขภาพประชาชน โดยในช่วงหนึ่งของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้กล่าวถึงการใช้งบประมาณของรัฐสภาด้วยว่า รัฐสภาปีนี้ได้งบประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ล้านบาท เอามาทำอะไร สภาก็มีอยู่แค่นี้ กระทรวงอื่นรับผิดชอบพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ แต่รัฐสภาเป็นแค่ตึกไม่ได้ออกไปไหน งบประมาณ แปดพัน กว่าล้านบาท สงสารประชาชนที่ทำงานทั้งวันได้ สามร้อย บาท แต่เทียบกับกรรมาธิการแล้วเบี้ยประชุมครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท มากไปไหม มานั่งเซ็น สาม นาที ห้า นาทีแล้วก็ไปได้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย บาท ประเด็นที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือเรื่องกุญแจห้องสสที่มีราคาสูงถึงดอกละหมื่นกว่าบาท ซึ่งพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เผยว่ากุญแจสสที่ให้ผม ดอกละหมื่นกว่าบาท ย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าทำหาย ไม่รวมแม่กุญแจ ลูกกุญแจ ดอกเดียวหมื่นกว่าบาท ผมว่ามันมากไป ไม่รวมแม่กุญแจนะ ถ้าผมทำหายต้องใช้ท่าน สงสารพี่น้องประชาชน แล้วงบประมาณทหารที่ว่านี่เอาไปไหน เรียกได้ว่าทำให้ประชาชนหลายท่านที่ฟังอภิปรายอยู่ถึงกับตั้งคำถามว่าเป็นกุญแจประเภทไหนถึงได้ราคาสูงลิบ เกินเงินเดือนของพี่น้องประชาชนหลายคนด้วยซ้ำ และมองว่าการใช้จ่ายของรัฐบาลเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผล
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ